ด้วยความที่ลูกสาวดิฉันคลั่งไคล้เจ้าหญิง mermaid มาก มาค่ะ วันนี้คุณแม่จัดให้ คุณแม่ใช้เครื่องสำอางสำหรับเด็กของ Godmami ในการแต่งหน้าให้น้องนะคะ จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย เริ่มกันที่ Natural Rice Kids Powder น้องเป็นแป้งพับข้าว สามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่ผิวแพ้ง่าย เพิ่มสีสันให้เปลือกตาด้วย My First Eyeshadow Palette สีน่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลยนะคะ ผสมสารสกัดธรรมชาติและน้ำมันออร์แกนิกด้วยนะ เติม glitter สักหน่อยด้วย Wonder Glitter ค่ะ แปะไปที่ใต้เปลือกตาได้เลยค่ะ ตบท้ายด้วย My First Lipstick ผสมวิตามิน อี ถนอมริมฝีปากเหมาะสำหรับเด็กๆค่ะ อย่าลืมเติมความชุ่มชื้นปากน้องด้วย My First Lip Gloss เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเจ้าหญิงเงือกน้อยของแม่ แนะนำเลยนะคะ Godmami เป็นเครื่องสำอางออร์แกนิก ไม่เป็นอันตรายต่อลูก ซื้อได้ที่ Shopee หรือที่